โอ้ยโก
เออหลังร้านล่ะ เดี๋ยวฝั่งบนนะฝั่งบนนะฝั่งบน
ตายตายตาย เฮ้ยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
ขอฟังแล้วนะ
โหพี่ทรงเราไม่น่าหนัวเขาเลยอะ
ไปจับปืนพี่ชอนจับปืนหน่อยได้ไหม
เขาไอ้นี่กันบ้างเลยอ่ะ เหมือนแลกเรื่องกันอยู่อ่ะ
เดี๋ยวมาดูป่ะเดี๋ยวไปทางซ้ายหน่อย ไปหน้าร้านไป
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเอ็มดี
โอเซอย่างงี้
ไม่เปลี่ยนจับปืน
เน้นสนุกเน้นสนุก
เฮ้ยกูว่าปล่อยขอรับมันก่อนไหมกูเห็น
เนี่ย
กูไปจอดกลางไฟมาขอรับมันตาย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 
เนี่ย เรายืนบนรถเรายืนบนรถคอย
ยืนรอให้แบบรู้ว่าเดี๋ยวเรารอเล่นต่อนะอะไรอย่างเงี้ยได้
ทูปะทูช็อตเย่เย่เย่
โอ้ยแล้วเฮียตองแกอยู่ด้วยดิ
อุ้ยเฮีย โอ้ยเฮีย
ไม่ถ้าเราเข้าหลังเฮียตองเขาคงด่าพ่อก็ดูทรงละ
เฮียตองบอกงานนี้เสียไม่ได้
เดี๋ยวอ้วสั่งลุยพวกนี้ลุยกันเลยนะเนี่ยเดี๋ยวอ้วเป็นวางแผนให้นะอันนี้
ไอ้เจกมากับใครวะ
เด็กเดินว่าเด็กเดินว่าเนี่ยขับรถมา
เย้มากับผมไม่ใช่ชูมึงนี่เนาะแล้วไงครับตรงนี้มาช็อตหลุดเดี่ยวมาอย่างนี้ไดมอนเฮดไล่ตีหลังมาหูมันจะชี้หัวไหมยังชี้ไม่ได้แล้วเพื่อนมาเหมือนจะเปลี่ยนปืนมาแก้ไอีโก้วิ่งต่อเลย
เหมือน
เอาเหรอโทษทีเพื่อน
ขวามือโกภาคขวามือหน่อยขวามือ
ขวามือขวามือขวามือ
มารีวายโอ้โหทิกใหม่สวนไปอย่างนี้โดนปืนยิงเบรกแล้วเพื่อนเหมือนกัน reset ขึ้นมาได้แล้วเปลี่ยนปืนมาแก้อย่างนี้รีวายยังไงตอนแรกจะถือปืนมาอย่างนี้ต้องถือไม้อีกรอบรีวายบอกซ้ำหนึ่งได้ไหมซ้ำสองได้ไหมเอาข้างหน้าลุกรอดักลุกเอาเพื่อนแม่งเสือกยิงเฮียตองบอกไม่คุยกันตรงนี้ฮะโอ้ยังไงต่อเอาลุกไปเอ้ยเหมือนเล่นไม่เป็นเลยอะไอรีวายอะ เอ้ยเหมือนไม่รู้ต้องทำอะไรก่อนเหมือนไม่หรือมันเล่นเรื่องความสำคัญไม่ถูกว่าต้องตัวไหนเพิ่งยิงเพิ่งล้มไปตัวไหนจะลุกไวเหมือนงงอ่ะ เอาเลยเฮียตองยิงซ้ำให้อีกทีครับ
แต่เหมือนตายหนึ่งนะครับคุณโกเหมือนตายหนึ่งนะครับ
และช็อตนี้ถ้าเป็นถ้าเปลี่ยนมีดมาแล้ว
เฮียตองเปลี่ยนมีดสีแดงนะดูดิเฮียตองเปลี่ยนมีดสีแดง
มาระยัดหน้าหลังเฮียตองบอกจับอุทิกใหม่สวนมาเฮียตองบอก
เดินไม่ออก
รีวาย
พูดไม่ได้นะพูดไม่ได้
เฮียดิเฮ้ย
โดนมีเฮียตอง วิ่งเช้าวิ่งอื่นๆกันไม่รู้วิ่งอื่นๆกันไม่รู้
วิ่งอื่นจริง
อืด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 
โอ้เฮียรีวายโอ้ เฮียตองงงเลยคนนี้บอกทำไงดีวะเอาชุบเลยรีวายเอาแล้วกันนะชุบตัวฟรีก่อนเฮียตองบอกตอนนี้ฮะ
ไง
โอ้โห
เฮียตอง
เฮียตองเฮ้ย
เฮ้ยเตะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
ถือศพเตะวัด
เฮ้ยทางซ้ายก็มีเฮียตองเฮ้ยอ่ะเฮีย
แย่แล้วแต่เหมือนแต่วันเหตุกลางไฟจะซวยยังไงไม่รู้ครับคุณโกมันเราจะพามาทางขวา
โอ้โหเฮีย ขออนุญาตเปลี่ยนจับขออนุญาตจับ จับไมค์ขึ้นมาจับกล้องเข้ามาเฮียตอบอก reset เพื่อนก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเฮียชุบเพื่อนหน่อยครับ ไฟกลางยังไงตรงนี้บอสตั้มอยู่นัวอยู่ฝั่งซ้ายแล้วทางนี้ก็มีการแลกเลือดแลกเนื้อเปลี่ยนปืนมาได้โอ้โห SMD ปืนโคตรเยอะครับเฮ้ย ยังไงคุณผู้ชมปืนเยอะอย่างนี้แล้วไงครับโอ้โหหลุยวัดหลุยรีวายอย่างนี้หลุย MD ครับยังไงฮะตรงนี้วัดกันแล้วมาแล้วหลุยกับรีวาตรงนี้รีวายบอกเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดมาไล่เปลี่ยนมีดมาไล่ปืนก่อนแล้วหมุนติ้วติ้วอย่างนี้ไม่แน่ใจหมุนทำไมเหมือนกันแล้วเหมือนจะเปลี่ยนไม้
เปลี่ยนไม้แล้วเปลี่ยนไม้แล้วอาวุธยังไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนไม้ไหม
ฮะ
เอ้ยรีวายบอกหูอย่างนี้ขอทิกใหม่ยาแล้วหลุยหันมาสวนไหมตรงนี้ หลุยจะโดดทิ้งไปก่อน
หลุยยังมีสตินะหลุยถือว่ายังมีสติ
แล้วตรงกลางไฟคุณโกมองไปหน่อย
โอ้โหสวยครับอย่างนี้ไม่ได้สวยธรรมดาบอกเลยว่า
เป็นสีน้ำเงินครับงงหมดแล้วน่ะ
สวยแล้วอย่างนี้ยังไงน้องหลุยบอกเฮ้ยอย่างนี้มันง่ายไปเป้าไดมอนเฮดเฮ้ยแล้วอย่างนี้ยังไงรีวายบอกวิ่งมาอย่างนี้ก็ตัวหลุดดิน้องตรงนี้หลุยบอกเอารอดักลุกชิวๆไม่คิดอะไรโอ้โหเอ้ยแล้วเหมือนไดมอนเฮดมาแก้อีกตัวแล้วเฮียตองเฮ้ยเฮียตองหูซัดจากมุมไกลๆเฮียโบ๊ทเฮ้ย โอ้โห ออกแล้วหลุยบอกนี้โอ้โหเปลี่ยนเองเล่นเองชิวๆไม่คิดอะไรฮะเมื่อกี้โอรีวาบอกซ้ำไม่ตายหลุยบอกเดี๋ยวกูเองตรงนี้แล้วโอ้โหเลยเอ้ย
มีคนช่วย
กระสุนจากใครครับ
เฮียตองจะ
ถึงหรอ ถึงหรอ
ต้องได้ครับต้องได้ครับ
อาจจะเป็นมุมปิดนะมุมปิดหรือเปล่า
มุมปิดเฮียตองแล้วหลุยยังไงตรงนี้จะต้องยกต้องเปลี่ยนปืนมาแก้แล้วงี้ยิงไม่เข้างี้โอ้โหเหล็กไหลฮะยิงไม่เข้าแทงไม่ออกเอ้ยแล้วโอ้โหตรงนี้มันมุมกล้องมัน
ใกล้ชิดเราขยับหน่อยเราขยับหน่อย
โอ้โห
ถอยก่อนครับ
โอเค
ขอบสนามอะ
ติดขอบสนามเกิน โอ้โหแล้วไฟใหญ่ตรงนี้ยังไม่จบครับเมื่อกี้รีวายบอกเมื่อกี้กูนอนตอนนี้กูลุกมาอีกครั้งฮะโอ้ปิดไม่ลงคนมีแผลจริงไดมอนเฮดโอ้โหตรงนี้แล้วไงครับรีวายบอกเมื่อกี้ผมซ้ำเล่นๆเฉยๆหยอกซ้ำโอ้ย
โอ้เฮียเปียกเฮียเปียก
เฮียเปียกมาโอ้เฮียเปียกมาโอ้เฮียเปียกบอกตรงนี้กดชิวๆคิดไม่คิดอะไรก็กดฟรีๆฮะโอ้โหผิวปากไปหนึ่งทีโอ้โหเฮียเปียกฮะตรงนี้บอกเลยว่ายืนยิงชิวๆโอ้โหแล้วเมื่อกี้สีน้ำเงินเหมือนกลืนกลับมาสีขาวมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โห บ้าไปแล้วฮะเฮียเปียกโอ้โหแล้วปล้นเลยครับเฮียเอ้ย
สีน้ำเงินเขายังแพ็คอยู่นะครับคุณโก
ไม่แต่
แพ็คกันอยู่นะ
ฟังนะครับผมดูเฮียเปียกเขาหิวนะสีน้ำเงินไม่หมดนะเฮียบอกขออนุญาตปล้นก่อนเฮียเปียกโอ้ยปล้นชิวๆไม่คิดอะไรไฟกลางยังไม่กลืนด้วยรู้มือจ้า หิวแบบนี้ โดนเฮียตองนะเปียกกูบอกก่อนนะ ไฟกลางน้ำเงินยืนบึ้มโอ้โหเฮียหลุยบอกโอ้โหยืน reload ชิวๆครับตรงนี้โอ้โหเฮียเปียก
เปียกมันชิวจริงละ
หิวไปเปียกน้องดูดิโอ้โห
มันจะไฟใหม่วะมันจะไฟใหม่วะ
โอ้ยแล้วสีน้ำเงินกลับเฮ้ยแล้วสีน้ำเงินกลับมาจากไหนไม่รู้เฮ้ย อย่างนี้ไม่ใช่นะไดมอนเฮดนะอย่างนี้จะโดน SMD เอานะถ้าเป็นแบบนี้หรือยังไงอะตรงนี้โอ้โห ไฟกลางเอ้ยน้ำเงินก็เยอะขาวก็เยอะหูปิดกันไม่ลงหูไฟนี้เหมือนพวกไฟใหญ่อะเพื่อน ถ้าเราเข้าไปเล่นตอนนี้ก็ถ้าเราไปเล่นตอนนี้ก็คง
ถ้าเราวิ่งเข้าร้านไปงัดนะ
ก็ชิวไงเพื่อน
งัดไปแล้ว งัดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้แล้วนี้ครับเหมือนกับ MD เหมือนกับโอ้โหมาแล้ววิ่งมาเห็นเพื่อนตรงนี้ก็ reset กันไปครับ
ไอ้เบอร์เรียกอะไรเบอร์เอาชิมเก็บรถ
โอ้ยมันงัดชิวๆเฮียศึกหัวเมืองว่ะเฮียศึกหัวเมืองนะเผื่อศึกหัวเมืองนะเผื่อดูดิแล้วโห MD บอกว่าเพื่อนนอนตรงไหนผมมาชุบก่อนตรงนี้ฮะรักเพื่อนครับโอ้โหเสียไม่ได้ฮะตรงนี้แล้วเฮียเปียกวิ่งมาโอ้ยเหมือนจะมาฟรีหรือเปล่าฮะโอ้ยเขาลุกเกิดหมดแล้วแล้วกูเมื่อกี้สไลด์ยิง
ดูตรงกลางครับคุณโกดูตรงกลางครับ
โอ้ยแต่ตรงกลางโอ้ยใครเลื้อนไม่รู้ฮะเมื่อกี้เลื้อนร้อยใครไม่รู้ฮะโอ้แล้วนี้
เช็ค APS
เช็คเชเบไม่รู้ตรงนี้วิ่งมาครับกลายเป็น
ไอ้บอสโดนเช็ค APS
โอ้ยโอ้โหเฮียเปียกโอ้โหหน้าแดงหันไปสวนคมฮะอุ้ยสวนสองเฮียเปียกอุ้ยมือปืนที่สุดในยุคเอ้ยเฮีย เอ้ย แล้วเปลี่ยนไม้มาสามโอ้โหมาโอ้ย พบจบ
เหมือนตรงกลางครับคุณโกจะเป็นของไดมอนด์เฮดกำลังกินมานะครับ
ครับผมตรงนี้โอ้โหแล้วชิวๆว่าเฮียเปียกบอกตรงนี้โอ้โหมาเชมุมวีมุมเฟิร์สโอ้โหหายไหมโอ้ย หาย หายครับเฮียโบ๊ท เสียงเหมือนนักพากย์ออสตาเลยอ๋อเออใช่กูนี่แหละ โอ้
โหแล้วเป็นทางของไดมอนด์เฮดครับว่าไฟนี้แล้วเรายังไงล่ะ
เรายังไงครับเฮีย
เรายังไงดีในเมื่อร้านนี้เราอยากได้เหมือนกัน
อ้าวไอ้เฮียได้รายยังอ่ะ
เอาไปเลยเดี๋ยวอ้วพักต่อให้เดี๋ยวอ้วพักต่อให้นี่ไปเล่นเลย
ครับ
โหลครับเฮียเปียกไฟไม่จบนะเฮียเล่นแล้วนะ
เล่นหรือเปล่าครับพี่
เล่นครับเล่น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 เข้านะบอกเพื่อนเข้านะเข้าแล้วนะเข้าแล้วนะเข้าแล้วนะ เข้าแล้วนะ
เพื่อนหรือว่าไง ไหมเราเล่นแถวร้านไหม
เขายังรู้กันอยู่เลยเพื่อน เขายังรู้กัน
แม่มึงปล่อยให้เพื่อนให้เขาวิ่งมารวมก่อนเรา
เล่นแล้วเล่นแล้วเขายิงสวนไปแล้วเขายิงสวนไปแล้ว
ยิงสวนก็เล่นดิน้องมาดิ กดไปกดไปกดไปดันค่อยๆดันมาทับโซนมาทับโซนมาเบรกให้เร็วดันเข้ามา เอ้ยกูโดนยิงล้มนะถือปืนไปเยอะก่อนถือปืนไปเยอะก่อนถือปืนไปเยอะก่อนถือปืนไปเยอะดึงเพื่อนถือปืนไปเยอะดึงเพื่อนอย่าเพื่อนโดนอย่าเพื่อนโดนซ้ำไม่ง่ายถือปืนไปเยอะก่อน ถือปืนไว้ถือปืนไว้ถือปืนไว้เขาเยอะ
เขาล้มเดี๋ยวลุกปืนให้
โอ้โห
ได้
ไม่ได้ยืนเลยชู
เฮียชู
ถือปืนก่อนถือปืนก่อนถือปืน
แพ็คไว้แพ็คไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเล่นแพ็คไว้แพ็คไว้
ไม่มีกระปืนนะ ไม่มีกระสุน
แพ็คไว้แพ็คไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแพ็คไว้ปิดชุบหน่อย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 
โดนซ้ำโดนซ้ำโดนซ้ำ
เขาเล่นเพื่อนปิดชุบหน่อยปิดชุบหน่อยเปลี่ยนมีดปิดชุบหน่อย ปิดชุบหน่อยปิดชุบหน่อย
ไปเลยรักดึงเพื่อนหน่อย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  โอ้ย กูตายกูอย่างฟรีตรงนี้ฮะโอ้ตัวฟรีอีปอร์ตไอเรียวชุบกูอีกแล้ว
นั้นหนึ่งพี่โน่นั้นหนึ่ง
ผมก็ยืนวะ
กลืนอยู่นะกลืนอยู่นะกลืนอยู่นะกลับมาหน่อยนะบ้ากันหน่อยไหมพวกไฟบ้าหน่อยเผื่อนกลืนอยู่นะเขา reset เขาเริ่ม reset แล้วนะเผื่อน
กันหน่อยกัน
ยิงนะยิงนะเพื่อนยิงนะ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 
โหลตอมน้องเปลี่ยนอาวุธหน่อยเนาะตอมเปลี่ยนหน่อยตอมยิงเบรกหน่อยยิงเบรกหน่อยยิงเบรกหน่อย ระวัง เฮ้ยใครอ่ะเพื่อนไม่มองหน้ามองหลังเลย
ตายไปแล้ว
เอ้า
ตาย
เอ้ยมึง
ตายอีกแล้ว
โอ้ถือปืนไปแก้เพื่อนหน่อยดิข้างบนน่ะถือปืนมาแก้เพื่อนข้างบนหน่อย ถือปืนมาแก้เพื่อนให้บนหน่อยเพื่อนถือปืนแก้บนหน่อยเพื่อนแล้วมันเฮ็ด
สวยเบงเฮียเบง
กระสุนไม่มีเนาะ
ถือปืนตัวนะ
กระสุนไม่มี
โอ้สวยสวยสองเด้งปอกเด้งสองดอกสวย
สองตัวพี่เขาจะชุบนะเขาชุบเขาชุบ
สวยสองต่อปอกเด้งสองที
พี่กิวสไลด์ได้ป่ะพี่สไลด์ลงมาได้ไหม
ลงป่ะเห็นภาพลงป่ะ
ยัดพี่ยัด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 
ไว้ เกิดนะเกิดนะเกิดนะ
เขาชุบเขาชุบพี่ชูเขาชุบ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  พี่สามได้พี่สามได้ไหมเขายิงเขายิง เขาชุบอยู่นะเขาชุบอยู่นะเพื่อนเขาชุบอยู่นะ
ตายตาย
ตายตายตาย
ไม่รู้คนดูผมก็ไปเรื่อยของผมอะคนมันน้อยกว่าเห็นได้ชัดอยู่แล้วคนดูดูดิ เรื่องเราสนุกก็พอแล้วคนดูโอ้โห เยอะไปหมดเลยกูจะบ้าตรงนี้
sorry พี่ sorry sorry
โทษเจ๊กโทษ เฮ้ยไปดูข้างบนนั้นดีกว่าถ้าไปดูอย่ามาขวางตรงนี้เลยเฮีย
ไปดูไปข้างบนดีกว่าถ้าไปดูข้างบนดีกว่าไปเร็ว
บนเลย
ปอกเด้งสองต่อสวยดีติ่มสวยดิ
สวยอ่ะเจ๊กสวยจัดเลย
ดูขับมาข้างหน้านิดนึงขับมาข้างหน้านิดนึง
ผมบอกไปข้างบน
ไปเพื่อนนั่นไปโก
อะไร
1077เอาเพน
มึงขับหาติ่มทางซ้ายดิซ้ายมือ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 
ไม่รู้มันคนไหน
คนเนี้ยไอติ่มสวยดีน้องไอติ่มสวยดี
สวยได้ไงเนี่ยสวยได้ไงเนี่ย
น้องสวยดี
ไม่สวยนะพี่ไม่สวยนะพี่เดี๋ยวลั่นให้ไม่สวยนะไม่สวยนะ
อยากมีปัญหาไอ้สัตว์อยากเล่นต่อใช่ไหมเฮีย
เฮียตอง
อะ
เฮียตองบ้าอย่างวะ
ตองบ้าจริงเฮีย
ทะลุเหี้ยอะไรทะลุเหี้ยอะไร
อุ้ย ดุกเพื่อนกูว่าคนยากไม่ค่อยดีนะเพื่อนกูเราไปแอบดู
ทะลุเหี้ย
อยากฟังอ่ะ
อยากฟัง
จอดตรงนี้แหละจอดตรงนี้แหละ
อุ้ยโหเมเพื่อนสวยโอ้โห โหยัดว่ะ โหลูซิกลูซิก
กูอยากอยู่ตรงเฮียตองเฮียตองลั่นแล้วอ่ะ
พี่ตองไปไหนไม่รู้แล้วเนี่ย
ตองอยู่ข้างหลังนะมึงเห็นไหมน่ะ
คนโดน
หน่อยทะลุมาชุบเพื่อนหน่อย
พอแคนพบแคน
ถือเราเป็นพร็อพแล้วกันเพื่อนทำอะไรไม่ได้แล้ว ตัวนี้คงออกไม่ได้แล้วเนี่ย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน
เฮ้ยเฮียตองโดนยิงกดมึงดูดิมึงดูดิมึงดูดิ
ไหน
เฮียตองโดนยิงกดสามศพอ่ะยิงสามศพอ่ะมึงดูดิ
ยิงกดก็
ดูดิดูดิ
เลือดออกหัว
มึงดูดิมึงเห็นกูรู้ว่าตายห่าแต่โดนยิงสามศพเข้าใจไหม
เอาซวยดิไอ้ติดเมื่อกี้กูเห็นเสียง
มึงดูดิโดนยิงศพยับเลยมึงดิ
ซวยน้ำเงินมาแล้วมึง
จิ้มไม่ได้วะจิ้มไม่ได้แล้ว
ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ตายอีกตายอีก
ตายห่า
สวยสวยสวย
ฟังเฮียหน่อยฟังเฮียหน่อยให้ฟังเฮียหน่อยเล่นมีหน่อยฟังเฮีย
ไหนไหนเฮียไหนเอ็มดีเปลี่ยนมีดนะเอ็มดีเปลี่ยนมีด
เบอร์ไปเลยใจเย็นใจเย็นเล่นเล่นน้อยเพื่อนเล่นน้อยเล่นน้อยเล่นน้อย
สวยสีน้ำเงินผวา
บอกให้ฟังเฮียสิ
เอดีหมดเอดีหมดใครมีเอดีไหม
ไอชูไม่พีชูไม่พีนะไอมีเอดีชูเพื่อนก่อน
เฮียหลุยใจเย็นหน่อยครับเฮียหลุยใจเย็นหน่อยครับ
ใครมีเอดีบ้างไหม
ครับพี่ไม่มีอะไรครับ
ไม่ต้องวาง
ขอไฟปกติครับพี่
โอเคโอเคน้องโอเคไม่มีเราเนาะหลุยไม่มีเนาะ
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับ
เฟรม
ตาย
กลัว โดนอย่างนี้สติแตกแน่เลยเพื่อน
แม่งวอเฮียอะไรมาเนี่ยไม่ใช่วอ7แล้วเนี่ย
โอ้ไม่รู้อ่ะ
หมดวอ100อ่ะ
วอเอวอเอ
เอ้ย จุเอ้ยไม่ใช่ ปล้น เอาแค่งานดำนะยาการยาวิ่งเอาได้เอาแค่งานดำเลย
สวย
ป้นเลยมึงป้นเลยเอางานดำยาวิ่งงานดำยาวิ่งนะสวยเร็วมึงป้นเลยมึงป้นเลย งานดำยาวิ่งนะเพื่อนงานดำยาวิ่ง
ยาวิ่งยาการงานดำนะ
กูนั่งอยู่รถ
เฮ้ยปล้นได้ไหมพี่ครับ
งานดำเจป้นให้หมดเจป้นให้หมดงานดำ
ยาวิ่งเอาไปได้ปะ
เอาได้ป้อได้ยาวิ่งงานดำยาวิ่งงานดำ
เนี่ยคนนี้ก็มี
แขกวิ่งงานดำปะวะ
ไหนคนไหนคนไหนน้อง
อุ้ย
ผู้หญิงอ่ะ
หลุยเป่าเลขอะไรจะให้แคบหรอน้อง
เอาตัวไป
ไปฟังเฮียไปรวมเหมือนเฮียเพื่อนเฮีย
ผู้หญิง ไม่เอาตัวอย่างผู้หญิงอ่ะ
มันดีว่ะ
ไปกินน้ำ
มันจัดเลย
ตัวกูเต็มมึงไปหาตัว
เราเล่นเหมือนเด็กเราเล่นเหมือนเด็กน้อยเลยเพื่อนเรามากันก็แบบเหมือนพวกติ่มอะเพื่อน
ผู้หญิงดิ
ไม่ปล้น ครับไม่ปล้นศพนะครับไม่ปล้นนะครับ
หมอผมเพิ่งได้จบอีกนะหมอ
ใคร ไม่ได้หมออยู่
ครับครับ
โกรธล้อคุยกับเฮียตองหน่อยปะ
ต้องสัมภาษณ์นะต้องสัมภาษณ์นะ
ต้องสัมภาษณ์เดี๋ยวสัมภาษณ์
ต้องสัมภาษณ์ต้องสัมภาษณ์
อยากฟังเฮียตองน่าจะเดือดจัด
อุ้ยติ่มไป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 ขับไปเอาติ่มน้องชายไหนบอกไหนไงน้อง
เฮ้ยติ่ม
นี่ไงผมยังยืนอยู่นะพี่ชายมันหายแล้วเนี่ย
คืออะไรครับ
เฮ้ยเอ้าไอ้ยังมีเมียกันหน้าร้าน
หนังร้าน
ไม่ติ่ม
มีเมียกันอยู่หน้าร้านโกมีเมียอยู่หน้าร้าน
เฮียก่อนเฮียลั่นแล้วเฮียตองไปคุยกับเฮียก่อนเร็ว ชุบเฮียเลยชุบเฮียไวเลยชุบเฮียไวเลย
อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เขายังยิงกันอยู่หน้าร้านอยู่เลยน้อง
โอ้ยชุบเฮียไวเลย
คืออะไรอ่ะ
อุ้ยคืออะไรอ่ะ อุ้ย
ชุบพี่ตองด่วนชุบพี่ตองด่วน
ยุคอันธพาลคลองเมืองนี่หว่าเฮียหวย2499ปีไหนวะ
ไปไหนวะเฮียจังเลียน
โอ้ยโอ้ยหลุยโอ้ยเปียก
หัวอะไรกูจะเล่นต่อเป็นเฮียอะไรกูเล่นแบบมึงไงเฮียแม่งไอ้สัส
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยเปียกลั่นเปียกลั่น
เอาต่อดิพี่เอาต่อดิเอาต่อดิ
อยากเล่นเหรอ
ต่อดิเอาต่อดิเอาต่อดิเอาต่อดิ
อยากเล่นมากเหรอ
ไอ้ดูถอยหน่อยดูถอยหน่อยมันติดรถเขาติดรถเขาถอยก่อน
ติดรถเขาอะไรดูจอดเฉย
ไม่รู้กลัวเป็นเรื่องเผื่อน
นี่รู้แล้วจอดเฉยเป็นเพราะ
เป็นเพราะ
อยากฟังอ่ะ ขออยู่ใกล้เฮียตองหน่อยนะเฮียตองลั่น
เอฟซีเฮีย
ไอ้เหี้ยมึงเล้ากูเหรอไอ้สัตว์ฮะ
ขี้โม้อยู่ป่ะไอ้สัตว์
เอามาดิเอามาดิ
เหี้ย
เอามาดิเอามาดิ
ไอ้กาก
เอามาดิเอามาดิ
สัตว์
ควายสัตว์
งอไหมหมดดิงอไหมหมดดิงอไหมหมดดิ
มาดิ
มาดิมาดิเอ้ยไอ้จะสวนเหี้ยอะไรมันสวนอยู่นะมึงเอาดิมึงเอามาดิมึงเอาให้หมดดิมึงเอา
ติดลั่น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 
มาดิมามาดิมันสวนมึงเอามาดิ
กูดูอยู่
อย่ามันขึ้นรถอย่าให้มันขึ้นรถ
ไอ้เปียกผมเป็นภาคสองให้พี่
เลยเปียกอยู่ไหน
วิ่งเดี๋ยวมึง
ไอ้เสี่ยวไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ยแม่ง
วิ่งเดี๋ยวมึง
โอ้โห
โอ้โห
เหี้ยเหี้ยอะไรสัตว์
เฮียตองอยู่ข้างหลังด้วยมั้ย
กูเฮียหลุยออกได้
โก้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 จะต้องจะต้อง
เฮียตองอยู่สวย
ตองเล่นอยู่ไอ้เค้กเฮียตองไม่
EP 2ไอ้โก
อยู่EP 2
เปียกเปิด EP 2ให้เมื่อกี้
เออ แล้วชุบถูกคนเหมือนหมอชุบถูกคนอ่ะหมอชุบมาปุ๊บไปเปียกลั่นนี่ก่อนเลยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย
ไอติมชุบไอติมชุบ
ไอติม
เหมือนนี่เลยโกพวกขุนพันธ์อ่ะ งานภาคหนึ่งภาคสองอะไรเงี้ย
รอเหี้ยอะไรอ่ะ เฮียเราดูเด็กน้อยไปเลยว่ะเพื่อน
เอ้ยป้นงานดำหน่อยป้นงานดำหน่อยอย่าวิ่งอย่า ป้นงานดำหน่อย
ไอติมอย่างเลือนอ่ะ
ไอติมโคตรเลือนเลยอ่ะ มึงได้ยินเสียงมันปะเพื่อนมึงได้ยินเสียงมันปะ เสียงติ่มโคตรหลุดอ่ะ
เออติมอย่างเลือนอ่ะ
ไอ้เหี้ยติ่มไม่ตายด้วยกูบอกให้เมื่อกี้
เฮียตองยืนอยู่เฉยเฮียตองยืน
มันไปอยู่ไหน
โก
มันไปอยู่ไหนวะ
คุยเฮียตอง
เฮียใจเย็นนะครับเฮีย มีอะไรเข้ามาคุยกันนะครับเฮีย เฮียเหม่อเลยเหรอ
เปียกอยู่ไหนวะเปียกเปียกเปียกอะไรวะ
ไม่ไงก่อ
เฮ้ยเฮียเย็นนะครับเฮียมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับเฮีย
ครับครับน้องเมื่อกี้ใครก็ไม่รู้พี่มาแล้วกลับมาแล้วว่าไงครับ
ไม่เฮียผมเล่นแอดออกไปผมเล่นร้านกับเฮียไม่เคยมีปัญหานะเฮียเป็นไรไหมเนี่ย
พวกมันแหลมไง
นี่กลางสี่แยกกลางสี่แยก
เฮียอคติหรือเปล่าเขาก็โกว่าน้องเขาก็ปกตินะเฮียอคติหรือเปล่าครับเนี่ย
ฟังนะ มันทุเรศไอ้พวกเฮียเนี่ย
โอ้โห
มารยาทไม่มี สันดานต่ำไอ้สัตว์
โอ้โห
กลับมาละล่างเมื่อกี้กลับมาละ
ไหนบอกกลับไปไหนบอกร่างหายไปแล้วไอ้เฮีย
เลขอะไรพิมพ์มาให้พี่
เอ้ย นี่มันองค์วัตถุบูชา ร่างกูวิปเปอร์รู้ไหมร่างนี้ร่างอะไรร่างเฮียหมอนะร่างเฮียหมอนะเนี่ย
ร่างเฮียหมอ
ร่างเฮียหมอนะวันนี้
มึงถ่าย
ฮะอ๋อจับสภาบ้านสภาบ้าน
หืม สภาบ้านอะไรครับฮะเออว่ะ
จับสภาบ้าน
จับสภา
จับสภาบ้าน
โคตรเยอะโคตรอยากเล่น
เออ
อันนี้เล่นจบยังครับพี่
โคตรอยากเล่น
ไปเอาธงก่อนไหม